เฮ้ย
โอ้ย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 เจ็บเจ็บ
โอ้
อยู่ไหนแวะ
ใครชวนตีหล่อวะเนี่ย
ผู้ปราบหนวดขาวมาแล้ว
ตึ
ป
ตึ
ราบหนวดขาวผู้ปราบหนวดขาว
เออตีโดนตีโดนตีโดน
ไม่มีใครช่วยเลยเหรอ พูดอย่างนี้ก็ไม่มีใครช่วยเลย
นั่นไงครับผม
ก็เกินก็เกิน
ตายที่เหอะ เอ้าที่ไหนอะอ๋อตายแล้วโอ้ไม่ได้ทำไมอะ
มันตียากกว่าหนวดดำป่ะน่ะ มันต้องเวลตันหลายๆคนน่ะ
ทำไมผมไม่ได้อะไรเลย
กว่ามันจะเกิดทั้งที
What the fuck
ไม่ได้เจอกันนาน
หมื่น sub เปิดหน้าแม่จานหมื่น sub เปิดหน้าชัวร์ครับอยากเก็บเงินม่วง
บาย อายจะซ้ำซา
อยากเก็บม่วงให้ได้ 5,000 จะเอาไป
หัวใจก็ ไอมัน
ทำหมัดม่วง V2 พี่
หวาหวา
map bloxfruit ชื่อ
โอ้ตีตั้งนานได้แค่นี้นี่นะโอ้โหสุดยอด
map ชื่ออะไรครับน่าชื่อว่า bloxfruit นะครับใช่น่าชื่อ bloxfruit นะคิดว่านะ
ตีตั้งนานได้แค่นี้ โอ้ยเพื่อนจะแตกเพื่อนจะแตก
ยอดแห่งเกมดีมีคุณภาพ
กูหนักใจคนดูแล้วว่าประสาทคนดูกูน่าจะแบบ
เกมดีมี
คนดูครับ
สุดยอด
คุณภาพ
นอนบ้างยังเนี่ย
แห่งเกมดีมีคุณภาพครับ
ตีตั้งนานไอ้บอสตีตัวไอ้บอสตีเราแป๊บเดียวจะตาย
ผมมาแล้วไปกินข้าวมา โม
ไม่ใช่มันนะตูน่ะ
ไม่ตายเวลาหมดพี่เอาเวลาหมดเหรอเอา
ครับว่าไงครับตีหนวดขาวอยู่ผมค่าหัว18
โอ้มีเวลาหมดด้วย
ล้านโอ้โห
เหี้ย
สุดยอดสุดจัดสุดจัดเลยนะ
อะไรของมันวันเนี้ ย
พี่ค่าหัวแค่ 2.5 ล้านเอ้า
ใช้เวลาลูกทอง
เฮ้ยหนวดขาวเออล่อหนวดขาวมา มันเปลือง skill ล่อหนวดขาวมา
เป็น
เออนั่นแหละ เอ้า เออช่วยไม่โดน กิ้วปัดปัดปัดหน้ามันปัด เอ้า
สวัสดีครับคนดูทุกคนสวัสดีกันด้วยนะครับผม
ชิบหายแล้ว
มาแล้วไอ้เต้าเดากับซันครับเดากับซันครับ
เอ้ยมาช่วยตีหนวดขาวกันหน่อยสิ
เดี๋ยวเฮ้ยอย่าโปรโมทมัวดีเขาลบจ้างผมแล้วเอาลิงก์เซิร์ฟวีมาให้ผมหนะครับอ๋อโอเคครับ
มาช่วยตีหนวดขาวกันหน่อยสิ มาช่วย
ไม่ได้โม้ผมนอนตอนบ่ายโมง
ตีหนวดขาว กันหน่อยสิกันหน่อย
ร้อย งอนพี่แซมอ๋อ โอเคครับมาถึงเวลารีเซิร์ฟแล้วนะครับผม อะไรกินพร้อมเลย
โอ้โหตียากตีเย็นจังวะ
ไหมครับผม ถ้ารีแล้วมันไม่ ping แบบรีครั้งเดียวนะไม่ ping นะผมจะไป PVP นะครับแต่ว่าถ้ารีแล้วมัน
มา
ping ก็เลื่อนอยู่ว่ามันเล่นไม่ได้นะ
พระเจ้า ปราบหนวดขาวอ้าว อะไรครับเนี่ยไหนอะ เอาหายอ๋อนั่น
3 2
โอ
1รี้นะผมรีนะจะ PVP ยังครับพี่เอาไปเล่าผมคือบอทไม่ใช่เลยตอนไหนพี่จะรีเซิร์ฟครับตอนนี้เลยครับ
แหลกจัดเลย อยู่ไหนอะ บินเหรอบินเหรอ
3 2 1
บังอาจบินต่อหน้าข้าเหรอบังอาจบังอาจบังอาจ
ลืมโทษ โอเค
โอ้โหเน็ตเหมือนเป็นที่อะไรวะ
โอเคครับผมรีเซิร์ฟนะครับ
เน็ตนั่นแหละโอ้ยโอ้ยแหลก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 
โอ้
แหลกจ้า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 
ตัวใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม นี่มันจะตัวใหญ่กว่า
จ้าจ้า
นะ ไม่ธรรมดานะครับ
ดาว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  แต่รู้ว่าผู้ชาย เสียมุกตอนไหนพี่รีเซิร์ฟครับ ดาวมุกเดียวหรอ บอกแล้วนะพี่แบบ เอ้ยคนดูอีกหนึ่งไลค์ว่าอีกหนึ่งไลค์40ไลค์แล้วครับคนดูฝากด้วยนะครับขอ50ไลค์ก็พอไลค์เนี่ย ขอ50ไลค์ก็พอครับพี่แบบดัน dark หน่อยครับอ๋อโอเคครับ
โอ้บินไกลเกินโอ้ยไกลเกินไกล
ผมใช้ผล dark เด้า เดียวเหรอจะเด้าอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
ค่าหัว 18 ล้านอ๋อโอเคอ่านแล้ว
คนดูครับ แล้วเป็น
ว่า
อะไร
มาลงมาลงมาลงมา
กลางคืนละมันไม่ยอมนอน
คุย ว่ายังไง
ปัง ปัง ปัง
คนดูครับไปเลยกันหรือเปล่าอ๋อขอบคุณ48ว้าวขอบคุณค้รับ
โอ เจ็บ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 
แก้วแก้วครับ ขอบคุณครับผม48ไลค์50เฉย
โอ้โห
งงนะ บนโลกมนุษย์ ความรักยังถูกเปิดเผ
โอ้ย
ยดีครับสวัสดีครับ
ตกน้ำตายปะนี่โต
แล้วจะเต้าทำไมอ่ะไม่รู้อ่ะพี่ยานัทไปว่าแล้วครับยานัท
พูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
เอาถามจริงไม่รู้จักยานัทเหรอขอลิงก์ตัวพี่หน่อยครับ
อย่าพูดอย่างนั้น อย่า พูดอย่างนั้น
ลิงก์ตัวพี่เหรอฮะ ยังไงอ่ะ มาลิงก์ได้ทุกรอบอุ้ยยา
ทำไมว่ารีเบิร์ดเยอะๆไม่ได้เหรอ
แล้วจะเต้าทำไมลิงพี่แซมหมายถึงผมนั่งเฝ้ากับเสี่ยที่พี่เบลไปแล้วอ๋อ
โอ้ตีตั้งนานแล้ววิว โอ้มีเรากับเพื่อนคนเดียวเนี่ยนะ
บ้าบอพี่เบลไปไหนอ่ะใจเย็นกันหน่อยอุ้ยขอบคุณ56ไลค์ด้วยครับ
ช่วยหน่อยก็ได้
ทักแป๊บเดียวจาก39ขึ้น56เฮีย ขอบคุณมากครับ
งอง
ลิงโอเคครับพอใจแล้ว50ไลค์
งองงอง โอ้ยโอ้ย
ลิงได้เลยครับผมนะจะแบบดันต่อหรือจะพีพีดีครับอยากโดนใส่ตูดเอ้ย
ซุปเปอร์อ้าว
น่าเกลียด
ปลิงปลิง มาดู
ตึง
มาดู
อ๋อ
ปริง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 
ไม่ต้องมาออกเลยเต้า ยังไม่ตาย
ปริงปริงปริง
ยังอยู่ครับเอ้ยวันนี้ไม่มีคนเด็ดจริงดิ
เอา ทางเหมือนจะหลุดเหมือนจะหลุด
จริงดิ มาดูครับวันนี้มีคนเด็ดจริงดิ
เหมือนจะหลุดจะหลุดจะหลุด
สวัสดีครับสวัสดีใช่ยังไม่ตายไว้อะไรโอพี่อยู่จังหวัดพี่อยู่วัดอะไรครับวั
โอ้ ก็ไกลเกิน
ดกาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์ครับวัด นี้หรือว่าอะไรอะลงดานแบกดานแบกดานเอาแบกดานเหรอ
สายฟ้าระดับ
โอเคมาแบกดานสักหน่อยก่อนแล้วกันนะครับ
อามา
อยากพีพีมาตอนแรก้ก็อยากแบบอยากโดนเขาดูตบอะ
หิตโอ ย ไม่โดนเลยเศร้า
เปล่าครับ
โอ้ยเจ็บจังวะ
ผมไม่ได้พูดนะ
เจ็บจังวะเจ็บจังวะ
เปล่าครับ หลังไมค์ผมอาจจะไปหาฟาร์มอันนี้ไฟเตอร์เลยไปหาเล่นแบบอันนี้ไฟเตอร์เลยครับคุณดู
โอ้โหได้ปิวไกลเกินขอปิวใกล้ๆก็พอละ
เห็นคนอื่นเล่นแล้วแม่งน่าหนุกดีอ่ะอ๋อพี่อ๋อซ้ำผมรู้ตูผมรู้แล้ว 1,000K 1,000K กี่บาทอะพี่ 1,000K คืออะไรอ่ะ พี่ส่งผลให้หน่อยอ๋อเออว่าผมส่งผลนี่ว่า
โอเค ปาดไม่โดนอีก
เดี๋ยวผมไปทิ้งผลให้นะ
โอ้ skill จัดแซ่
ผมขี้ลืมอยู่เลย
โอ้ตีตั้งนานครึ่งหลอดไม่ก็จะทันไหมเนี่ย
เลงแป๊บหนึ่ง 1,000K กี่บาทอะพี่คืออะไรอ่ะ 1,000K
ใครก็ได้ help me please please please
1,000K 1,000K 100,000ไง
please
หมายถึงเงินเหรอ
please please please
ก็ 100,000นะ 1,000K ก็คือ100,000นะครับผม แล้วซูเปอร์เทยลิงแป๊บนึงนะครับผมแป๊บนึงนะผมขอเวลาขอบคุณ58ไลค์ด้วยนะครับ พักทีแม่งขึ้น 58เลยอะคิดดู
แลบแลบแลบตีบอสแปล
โคตรกระตุกเลยอะ
โอ้แหลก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 
ว้ายอย่าตกน้ำตาย
อือหื
ไอ้ อีสัตว์ไอ้อีเวนเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับ
อ
ขอโทษคำหยาบด้วยนะครับ
อ้ายอ้ายอ้ายเหลือครึ่งหลอดเลือดครึ่งหลอดเลือดครึ่งหลอดก็ไม่กลัวมาเถาะ
ไม่ลง สวัสดีครับคุณดู เอ้าเอาดิมา
มาถอกมาถอก อุ้ยเจ็บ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 
ถ้า มาแข่งสุ่มผลกันดีกว่าว่ะ ถ้า
โอ้ไม่โดนอีกแล้ว
ท่าเรือท่าเรือ เดี๋ยววันหลังไปแบบสเวดกองกันอะไรเงี้ยอยู่อำเภอแล้วครับอยู่อำเภอ
เอา เอา skill ต่อ
ดอนจานครับผม
งงง skill ค้างงง
ดอนจานครับ ใช่อย่าบอกว่าอยู่ใกล้ผมนะไม่เอานะ
ง งง งงงง
ล่าสุดเมื่อกี้สมเด็จพระโอ้ขี้โมอีกเลยขี้โมอีกเลย
เพื่อนแตกอีกแล้ว
ไอเบลล่าไม่ได้ยิงอีกเล
อ๋อยัง
ยสวัสดีครับ ดูนี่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 อ่ะดูอ่ะ
เกมหาดทราย
อยู่ใกล้พี่อ่ะอยู่แถวไหนอ่ะอยู่แถวไหนอ่ะ
โอ้ยโอ้ย บวก
คนหนาม
เอาต่อไปเอา
ท่าเรืออยู่ใกล้พี่
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่น่าพูดเลย
โอ้
ตังหมดครับ
skill โคตรเจ๊ง
ตังหมด ไม่เป็นไรครับ
ยังไม่ได้ set spawn แต่ก็ไม่เซตอะครับพอดีก็ไม่ตายอยู่แล้ว
เฮ้เอาไปลงดัน
เออไม่ตายอยู่แล้วโอ้ยเลือดเหลือ2,000
เหี้ยร้อนตัวเลยกูผมทายถูกทายถูกซะด้วยขอบคุณ 57 ไลค์ด้วยนะครับผม
เออนั่นแหละ นั่นแหละ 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 very good นั่นแหละ very good
มังกรนี่เอ้ยมาพดโอเป้นะเว้ย
very good
อย่าบูลลี่นะโอเป้เลยนะเว้ยฮัลโหล
ฆ่าคนเฉยเลย
อย่าบูลลี่นะครับ
เลือดมันเท่าไหร่วะเนี่ยทำไมมันอึดจริงๆเลย
ไม่เครียดจัดเลย
เอา โอเคโอเคเออช่วยกัน
เอ๊ะเอ๊ะ
ช่วยกันโอ้
ว้าวโอเป้เฮ้ยโอเป้นะเว้ยเฮ้ย
อันนั้นช่วยมากเลยครับผม โอ้จะแตกจะแตก
เอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมไปทำคลิปนี้ว่ะ
รีเลือด น่าจะทัน
เนี่ย
สุ่มได้ผลอะไรแล้วไปลงดันหมี
กลางแพะสองรู
คนไทยไหม
บอกเลย อีสัตว์ไม่ได้ไม่น่าทำอ่ะ
รับ
ถ้าดวงเกลือปานนี้นะสวัสดีครับดวงดีเป็นสีธัญญาขอบคุณครับ
ผม
กินก่อนผมกินว่าโมจิ
กลางแพะสอง
ผมได้ยินว่าเห็นน้องเปียวเปียวพูดท่าเรือท่าเรือโอเปเทียมโอเปมีน้ำครับ
เอาเหล่าให้กินแม่ง
ไม่เทียมมันคือของจริงแน่ผมขอดูดวงคนดูหน่อยมา ไอ้เต้าเนี่ยกูหายไปอีกแล้วช่วงนี้ติดอะไรไปเจอนะไอ้เต้านะโอเป V2 ใช่ครับไม่คิดมาก่อนว่าจะอยู่ใกล้พี่อยู่แถวไหนอ่ะนี่อยู่แถวไหนวะไม่ใช่
โอ้ย
ชึบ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 โอเคมา เนี่ย ทำไมผมจอนี่มันเล็กจังวะทำไมจอนี่มันใหญ่
แตกสักทีเถอะโอ้ ยโอ้ยเลือดเหลือ 500 ไม่สู้แล้วจ้าเลือดเหลือ500
ต่างกันมากเลยนะเว้ย จอนี่โคตรเล็กเลย เล็กมากอะจอนี่โคตรใหญ่เลย
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ
ดูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆบอกให้ใจเย็นๆดูดลงดูดขึ้นโอเค
จ้านัง มาคนดูมาเข้ามาโดนๆเลยครับคนดูครับผม
โตพี่เสือมึงอยู่ไหมเนี่ย ยังไม่ได้ดูด้วยตีบอสอยู่เนี่ย
Let's stop stop
โอ้โหจะแตกแล้วกันเพิ่งมาช่วยโอ้พระเจ้าตีตั้งนานไม่มีใครมาช่วยมันจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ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  ปลาลึกปึกปุ๋ย สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกคนเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุศลนะครับคนดูครับ
โอ้เธอช่าง
คนดูเยอะแล้วเยอะเยอะก็บ้าแล้วพี่
ช่างฟรืน ไหนจะ ลืมทุกเรื่องราว
วันนี้ละกันผลหนามผลดีเป็นสีแก่ชาติพี่รู้อำเภอเดียวกับผม
เอก ฟัง
อยู่อำเภอเดียวกับผมเลยใช่เหรอ
บีสันโต
ผมส่งมาทั้งชีวิตประมาณ100ผลโมจิ 3โอเป 2มังกร1หมี 3ทั้งชีวิตเลยเหรอเนี่ยรีเซิร์ฟไหมครับรีไปแล้วนะเพิ่งจากลิงไปเข้าเรื่องมาครับนี่ลิงเข้าเรื่อง
บี จะแตก จะแตก จะแตกหนึ่งสวยพี่สวยว่ะ
ไหนมัน
ไม่ส่งผลดิ คนดู
เหนียไม่ตี
ทำไมได้ผลเลยอี
มาเถอะ
โอ้พี่ว่าพี่ดวงเกลือนะเองดวงเกลือพี่เหรอเนี่ย
มาเถอะ มาเถอะ
ตัดมาไม่โคตรจะโอ ตัดมาพี่ว่าพี่ดวงเกลือแล้วนะ
โอ้ยจะตายจะตาย โอ้โอ้โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้ามันยอดมาก
กูเจอคนเกลืออีกอะอยากให้ถึง เดือน13ไวๆจังครับใช่ครับพี่ก็อยากให้ถึงเดือน13ไวจังเหมือนกันครับ
แตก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 เถอะแตก แตกขอร้องโอ้
คุยมันดีซะที่ไหนกันล่ะครับ พูดไปเรื่อยเราอะ
โอ้โหโอ้โหสำเร็จไหมโอ้โหโอ้เอ้ย
โอ้คนหนาว